ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map Squid Game นะฮะผมสำหรับ อี พี ที่สองนั่นเอง อี พี ที่แล้วเราจะได้เล่นเป็นการ์ดแล้วซึ่งมันไม่มันเลยอ่ะนี่แต่ อี พี นี้เราจะมาเล่นเป็นผู้เล่นกันมาหวังว่าจะได้นะ มันคงไม่สุ่มให้เราเป็น frontman ใช่ไหมถ้า frontman ผมจบคลิปเลยนะ <laughs> ผมไม่เล่นนะบอกเลยผมผมจะให้ part นี้เป็น part สุดท้ายละ <laughs> โอเคผมว่าตัดไปเจอกันในเกมเลยว่ะเพื่อความรวดเร็วอะนะ โอเคเข้ามาในเกมละ ปิดโอเค เฮ้ย ไม่มีการสุ่มอะคือคือ เราได้เป็นเป็นผู้เล่นเลยใช่ไหมเฮ้ยสุ่มว่ะ ไม่เอาการ์ดไม่เอา frontman ไม่เอาการ์ดไม่เอา frontman ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ๊สวยโอเค ได้ผู้เล่นแล้วว่างั้นปะ <laughs> ถือจบถือเป็นการ part จบได้ดีเอ้ยเราดูเลขไม่ได้อะเลขมันจะอยู่ด้านหลังอะ แต่ด้านหลังเรามีกระเป๋าอ่ากระเป๋าน้อนกระต่ายตัวนี้อยู่อะ ดูไม่ได้ เสียดาย เฮ้ย โกโกวาโกซึมิซึมิดาอะไรนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยรอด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  นิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน นิ่งไว้ <laughs> นิ่งไว้ <laughs> ค่อนข้างจะติดเลยอะคำคำเนี้ย นิ่งไว้ <laughs> เฮ้ย อืมไม่รู้แหละอยู่นิ่งไว้ก่อนแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยกาดมันผลักงี้ได้เลยเหรอ อุ้ย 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 นิ่งไว้ อย่าขยับ <laughs> คนอื่น เฮ้ยจุ๊บโอ้หลอด นิ่งไว้ โอ้ยผมผมหยุดไอ้มีมนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะคือไปไหนไปไหนผมก็เจอนะอยู่โรงเรียนผมก็เจอแบบ เนี่ยเพื่อนมันจะพูดคำเนี้ยเสมอตอนแบบทำอะไรก็ตามไม่ว่ากิริยาบทอะไรอะนิ่งไว้ <laughs> โอเคเฮ้ยเกมนี้เราผ่านง่ายๆชิวๆต่อไปคือเกมอะไรอ่ะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกมนี้เลย <laughs> แย่ละ เออแล้วผมลืมบอกว่า part ที่แล้วผมอ่า ส่งลิงก์ให้คนดูผิดผิดผิด map อะ <laughs> ผมผมขอโทษลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะสำหรับใครอยากที่อยากจะเล่น map นี้อะนะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่คอมเมนต์ผู้ผิดอ่าลิงก์อยู่ใต้ description นั่นเอง เฮ้ยเอา อะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหแล้วสถานที่โคตรแย่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแล้วสถานที่อย่างแย่โอ้ยเกมนี้สงสัยจะจบไว เฮ้ยมัน ลบบอก เฮ้ย เฮ้ยมันอันนี้ไม่ได้อ่ะ โยน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไปกับผมซนด้วยด้วยแหละถึงอันนั้นโอ้โห เนี่ยมัน โอเคเจอกันอีกที map หน้าเลยนะทุกคนหมายหมายหมายถึงเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ โอเคสรุปผมกดรีตัวแล้วมันสามารถ reset ได้แล้วมันต้องรีอีกทีอาจเกมต่อไปเลยโอ้อดเล่นเกมเนี้ย เออไม่มันเลยโอเคเพราะงั้นก็ปะ เจอกันทีเกมต่อไปเลยละกันพร้อมกับอ่าน้องอ่าน้องฉลามเราที่โดนขิดนะฮะ <laughs> ที่ขิด เออ เออเราควรที่จะมีโมเราควรที่จะมีชื่อให้กับโมเดลเราหรือเปล่า เออเนี่ยใช้เวลานี้คุยคุยกับคนดูเลยให้แบบ ตั้งชื่อโมเดลอ่ะอ่าตัวละครตัวนี้ให้ผมหน่อยว่าจะให้น้องชื่ออะไรดีอ่ะ อ่า เพราะว่าส่วนตัวที่ผมเนี่ยคือน้องหลาม <laughs> เพราะว่าใส่ชุดกุลาอยู่นั่นเอง โอเค ถ้าอยากให้น้องคนนี้ชื่ออะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะฮะ เดี๋ยวผมมาทิ้งไว้ในช็อตด้วยแบบให้แบบเผื่อคนในช็อตอยากจะแบบตั้งชื่อให้แบบน้องคนนี้แล้วผมทิ้งโมเดลไว้ให้ด้วย แปะ โอเค เฮ้ย เหมือนอันนี้อ๋อ เอ้ยเขาอาจจะให้เราพักเฉยๆก็ได้นะเขาอาจจะไม่แบบ ไม่ให้เราแบบตีกันหรอกใช่ ไม่รู้แหละแต่ผมหลบละ <laughs> เออใช่แล้วเรามาเกมเกมต่อไปแล้วนั่นก็คือเอ้ยเหมือนจะให้พักเฉยๆนะ ให้พักเฉยๆก็แย่แล้วหาที่หลบเลยโอ้อะไรอย่างมืดอ่ะ โอ้โหมองได้ไม่เห็นเลยทุกคนบอกว่าโทษนะที่ภาพมืดโอ้โอเคกลับกลับเอ้ย คาฟอนแมนก่อนเลย ฟอนแมน ฟอนแมนหมั่นไส้ฟอนแมนว่ะ อืม มา มามามา ไม่ต้องมีอะกาดกาดอะไม่ต้องมีกาดกาดอะไรกาดอะไรอืมทุบหมดอะทุบหมดอะไม่ไม่ไม่สู้หรอฮึ ฮึ เอ๋สวยและไอ้นี่ใครนี่กาดเนี่ยกาดกาดเราเอากาดก่อนเลยเราไม่เอาใครเราเอากาด อุ้ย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 เลือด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 อืม สี่สองวิ เออจริงๆถ้าเป็นภาคหนึ่งนี่คือจะมีคำคำนี้ของ อา ศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นคือ หยุดเกมได้ไหม ฉันกลัว ใช่ป่าวะจำไม่ได้แล้ว นี่มาเอาการ์ดก่อนนี่เหรอวะไม่เอาไม่เอาใครอะเอาการ์ดก่อนเลย มันไม่มี Caps Lock เหรอวะเออว่ะไม่มี Caps Lock ไม่มันเลย จึ๊บ ซึบอืมอืมเจ็บเจ็บบอกเลยว่า เจ็บเจ็บเอาการ์ดเอาการ์ดจะเอาอย่าอย่าเล่นกันดิ เล่นการ์ดก่อนเล่นการ์ด การ์ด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  ตาย ตาย <laughs> ดัวคาดจัดเลยอือขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อย เฮ้ยจะตายจะตาย <laughs> โอ้โห เฮ้ยเธอ ทำทำไมเธอถึงไม่เล่นการ์ดเธอ เฮ้ยเธอคนนั้นอะ ทำไม เฮ้ย โอ้ยเกมนี้ซะด้วย <laughs> แล้วเมื่อกี้สร้างศัตรู เมื่อกี้สร้างศัตรูไปใช่แบบ <laughs> กากาคนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะชื่อชื่ออ่า อ่า อ่านไม่ออกอะ sorry <laughs> โอเค มาเกมนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่นะในในเกมแบบในซีรีส์อะมันอยู่นะ มาตึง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  ตึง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  จะติดลิขสิทธิ์ไหม <laughs> แย่ละจะติดลิขสิทธิ์ไหมไม่ไม่ไม่ร้องดีกว่าเฮ้ยสี่สี่สี่คนสี่คน สี่คนสี่คน one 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 people โอเค เอ้ยกระโดดเลย เฮ้ยผัก <laughs> ผักผักเล่นหมดผัก <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> โดนเอาคืน อืมผัก <laughs> อยู่ไม่ได้ทำก็ผักกันเล่นอ่ะ เออ เฮ้ยโอ้โห โยดนิ่งไว้ <laughs> เฮ้ยไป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 ปัด ทำไมประตูไม่ไม่เปิดประตู ทำไมประตูไม่เปิดแย่ละ อ๋อไม่อ๋อมันมันจะวาร์ปให้เลยเหรอ นี่ก็แบบ ปะโอ้ รอบที่สอง เฮ้ย กาด แขนกาดคนนั้นอะ <laughs> เสียดายเอาแบบไม่ได้ ห้า player เลยอะ เว้ย ห้องนี้ปลอดภัย ปิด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  ปิดสิโว้ย เดี๋ยวเยอะเกิน หนึ่งสอง เยอะเกินเยอะเยอะเยอะมาก มานี่มานี่มานี่ที่อื่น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  อ่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าวเอาเราไม่ <laughs> เอาเราไม่มีไง เอ้า เราไม่มีอยู่บนหัวแสดงว่าเราไม่โดนใช่ไหม เอ้า เอ้าเอ้ารอดเฉย อะไรอะไรกัน เฮ้ยพอดีว่าแบบผมเป็นอ่าฟอนฟอนแมนปลอมตัวมาเองครับ ใช่ครับผมนี่แหละครับฟอนแมนแบบ <laughs> ผมเองแหละฟอนแมนอ่ะ คือแบบ ไม่มีวันตายเฮ้ยนาย นาย ใครก็ได้ เฮ้ย ปิดเลยปิดปิดปิดสวย <laughs> เย่ เอิ่มต้องขอขอบคุณพ่อหนุ่ม <laughs> พ่อหนุ่มคนนี้ที่เอ่อฟันเป็น ฟันกระต่ายนะฮะ ต้องขอบคุณพ่อหนุ่มคนนี้เป็นอย่างสูง <laughs> พิมพ์เลยพิมพ์เนื้อแมวเดี๋ยว เย่กระโดดกระโดดเขาคงนึกว่าเราเป็นตัวละครผู้หญิงแบบ เป็นตัวผู้หญิงจริงๆแบบคนเล่นกับผู้หญิงอะไรงี้ปะ <laughs> คือตัวละครเกมนี้คืออย่าเชื่อใจนะบางทีผู้หญิงอาจจะเป็นผู้ชายเล่นก็ได้อย่างเช่นผม <laughs> อือหือ พอดีผมเองแหละครับฟอนต์แมนที่ทุกคนต้องการ <laughs> โหตอนนี้ เร็ว เหลือคนเดียวอ่ะ Player to play อ๋อ เว้ยแต่อันนี้ไงก็ยังมีเพื่อนเพิ่มอยู่ อะไรอ่ะ เฮ้ย กอกระโบด มาดิ อันนี้คือให้ไปไหนอ่ะ อันนี้ก็จะฟาดอย่างเดียวเลย เอ๊ะหรือว่า น้ำเหรอ หรืออะไรอ่ะ อ๋อน่าจะให้พีพีกันชัวร์โอเคแป๊บนึงต้อง ต้องไปหาละ ต้องเล่นหน่อยมา เฮ้ยเหลือกากคนนั้นพอดีแค้นพอดีเลยแค้นแบบ อุ้ย เฮ้ยกำลังเสริมมาแล้ว มาดิมาดิ มาดิ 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 ทุบทุบมาละทุบ บอกเลยว่าทุบสู้สเต็ปไม่ได้หรอกนี่ สู้สู้สเต็ปเราพวกเราไม่ได้หรอกมาลุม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  <laughs> หนึ่งหนึ่งไม่กลัวหมาหมู่เลย พวกเรามันเด็กช่าง <laughs> ถือไม้ไปบอลตีเด็กช่างอ่ะเออ อืมเอาไอ้นี่ก่อนเลยเนี่ยเอาเอามันก่อนเลยเนี่ย ยิงยิงไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมบะเฮ้ยมันต้องยิงได้ดิเออสวย ใครอีก four back กลับไปเหรอ กลับไปไหนอ่ะ เอา It's it is time to go back อ้าว พวกเราชนะเกมนี้ เฮ้ย มาดิ โอ้โห ผมชนะว่ะ <laughs> โอเค ชนะแล้วทำไงต่อ นี่ level up เลยชนะแล้วก็ ก็ต้องจบไปแล้วผมนะสำหรับเกม Roblox กับ map Squid Game ซีซั่นสองนั่นเองนะฮะ โอ้โหถือว่ามันนะ เออ ถ้ามุด เออแต่ผมหลังไมค์ผมไปหาเล่นแบบเล่นมั่วๆเลย <laughs> โอเคฮะ สำหรับใครที่เข้ามาดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นะที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากแชร์ด้วย ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description นะผมนะ หรือคำอธิบายนั่นเอง โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีฮะ ไปละ เจอกันจ้า